สิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติสิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติสิทธิสงังคังกิจจังมะ,มะมะเงินทองไหลมาณชาลีติสีวลีจะมหาลาพังพระวันตุเม ให้ภาวนาบทสวดนี้ทุกเช้าค่ำชีวิตจะสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็วโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนเจ้ากรรมนายเบนจะอโหสิกรรมให้ชีวิตจะพิกผันจากร้ายกลายเป็นดีเป็นพระคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคานที่ท่านภาวนาทุกเช้าก่อนออกติธบาลและแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลกพระคาถาบทนี้มีอนุภาพสูงส่งว่าเป ของพระพุทธเจ้าและสืบต่อกันมาถึงปัจจุบันนี้ตั้งหน้โมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่าพุทโธกรรม,มถาโมกรรมจุฐติสัมพุทโธกรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันด้วยอำนาจของพระสัมพุทโธชีวิตรุ่งรวดรวดเร็วเจ้ากับนายเวรอโหสิกรรมให้สาธุสาธุสาธุ